สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนถามกันมาเยอะว่าดิฉันมีความเห็นอย่างไรกับคลิปที่ว่าเห็นหน้าคนสี่คนที่ร่วมกันอุ้มศพน้องชมพู่ไปอำพรางบนภูเหล็กไฟ อีฉันตอบตรงๆตามนี้นะคะ โดยให้ฐานข้อเท็จจริงอยู่ที่คลิปนี้มีจริง ถ้าคลิปนี้มีตัวตนจริงๆจะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์แก่จำเลยทั้งสองในคดีนี้มากเพราะเป็นหลักฐานใหม่ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแต่คลิปนี้จะมีประโยชน์หากนำไปเข้าในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องการนำเข้าทำได้สามประการ หนึ่ง มอบให้ทนายในคดีนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาก่อนการนัดพร้อม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ สอง นำคลิปนี้ไปกล่าวโทษคนในคลิปโดยตรงว่าก่อเหตุกระทำต่อศพ สาม เผยคลิปนี้ต่อสาธารณะให้เป็นดราม่าแบบเดียวกับเรื่องโจ้ถุงดำที่เปิดแล้วให้สังคมกดดันหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสตช.ให้ขยับตัว นี่คือความเห็นของดิฉันต่อเรื่องคลิปนายซอหากมีจริง แต่ถ้าไม่มีจริง เป็นแค่เรื่องเล่า มีแนวโน้มว่าผู้เล่าหรือผู้สร้างเรื่องนายซออาจจะมีความผิดในฐานนำความเท็จเข้าสู่ระบบ เพราะมีความเสียหายจากเรื่องเล่านี้ อย่างน้อยๆก็ผู้ตายที่ถูกนายซอกล่าวหาว่าเป็นลูกชู้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีที่ทนายสนใจที่สุดไม่ใช่คดีน้องชมพู่ แต่เป็นคดีบุกรุกป่า เพราะผูกพันกับองค์พญานาค ถ้าแพ้คดีเชื่อได้เลยว่าองค์พญานาคถูกทุบแน่ แต่จะทำอย่างไรให้องค์พญานาคคงอยู่ นั้นขึ้นอยู่กับทนายพูดไม่ได้ ทุกวันนี้มีการไปกราบไหว้สักการะบวงสรวง ถวายองค์พญานาคเกือบทุกวัน ทำให้คนถิ่นนั้นมีรายได้ เด็กเยาวชนไม่มั่วสุม หัดฟ้อนหัดรำ มีค่าขนมไปโรงเรียน ดูแล้วเจริญหูเจริญตา แต่ถ้าองค์พญานาคถูกทุบเมื่อไหร่ เชื่อได้เลยว่ากกอกคงจบตามไปด้วย น่าเสียดายและเสียใจแทนชาวกกอกกกตูมและตำบลใกล้เคียงจริงๆ ท้ายนี้ทนายของงงๆว่าเหตุใดที่ดินที่ตั้งองค์พญานาคมีสคหนึ่งแต่เหตุใดจึงถูกฟ้องว่าบุกรุกที่ป่าสงวน ทนายอยู่ภูเก็ตทำคดีสคหนึ่งมาไม่น้อย เอาสคหนึ่งไปขอออกโฉนดก็หลายแปลง กรมที่ดินก็ออกให้ ประชาชนคนใดมีสคหนึ่งแม้จะอยู่ในที่ดินของป่าสงวนแห่งชาติ ก็ไม่เคยเห็น มีใครเคยถูกฟ้อง คดีบุกรุกป่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินสองงานขององค์พญานาคสคหนึ่งจึงสิ้นมนต์ขลังไป พลิกตำรากฎหมายไม่ทันจริงๆครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤหัสบดี ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีพิสดารทุบหลังเบาๆ แย่งไมค์เอามาถือเองมีโทษจำคุก คดีอาญาที่โทษขั้นต่ำเกิน ห้า ปี แม้จำเลยจะรับสารภาพศาลก็ต้องให้การสืบพยานเพื่อฟังให้ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดจริง จึงจะตัดสินลงโทษได้ แต่ถ้าเป็นคดีที่โทษขั้นต่ำไม่เกิน ห้า ปี ถ้าจำเลยรับสารภาพศาลก็ตัดสินคดีได้เลย เช่น วงเล็บ คดีทำร้ายร่างกาย จนเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้ถูกทำร้ายตาม อ สอง เก้าห้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือวงเล็บทำร้ายร่างกาย ไม่ถึงเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ตาม อ สามเก้าหนึ่ง มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน และวงเล็บคดีข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดไม่กระทำการใด หรือยอมจำนนต่อสิ่งใด โดยทำให้เกิดความกลัวจะเกิดอันตรายแก่ร่างกาย หรือใช้กำลังประทุษร้าย ตาม อ สามศูนย์เก้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสายตาของทนายเห็นว่า ลุงคนดังกล่าวหยอกแรงไปหน่อย ตบหลังไปสองสามทีพร้อมแย่งไมค์มาถือเองไม่น่าจะเป็นความผิดข่มขืนใจหรือทำร้ายร่างกาย วงเล็บส่วนชิงทรัพย์ดูอย่างไรก็ไม่เข้าข้อกฎหมาย แต่ถูกแจ้งความทำร้ายร่างกาย ความผิดต่อเสรีภาพและชิงทรัพย์วงเล็บแย่งไมค์ไปถือเอง ท้ายสุดชิงทรัพย์อัยการไม่ฟ้อง โดยถูกฟ้องสองข้อหาทำร้ายร่างกายและความผิดต่อเสรีภาพข่มขืนใจโดยใช้กำลังประทุษร้าย ทราบว่าลุงคนดังกล่าวให้การรับสารภาพศาลจึงตัดสินคดีได้โดยไม่ต้องสืบพยานวงเล็บเพราะขั้นต่ำไม่เกินห้าปี โดยลงโทษจำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทลงโทษแล้วจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี ศาลนั้น ทำถูกต้อง กระบวนการวิธีพิจารณาความอาญาทุกประการโดยไม่ต้องพิจารณาข้อเท็จจริงว่าลุงกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่เพราะลุงให้การรับสารภาพ น่าสงสารลุงนะ เรื่องขี้ไก่แค่นี้กลายเป็นผู้มีประวัติอาชญากรรมมีมลทินติดตัวแถมยังมีอีกสี่คดีตามมา โดยคดีที่เหลือโทษหนักหนึ่งคดีโทษปานกลางสามคดีสุดท้ายไม่รู้ผลจะออกมาอย่างไร
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แฮชแท็ก เตือนความจำกันหน่อย วันที่ สาม พฤศจิกายน เป็นวันนัดฟังคำสั่ง คำพิพากษา ว่าจะมีมูลหรือยกฟ้องตามธรรมเนียมอัจฉริยะ ไม่เคยไปฟังคำสั่งเองเพราะว่าหากศาลมีคำสั่งคดีมีมูล จะตกเป็นจำเลยทันที และ จะต้องถูกใส่กุญแจมือและนำตัวไปใต้ถุนศาลเพื่อรอการประกันตัวดังนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องใส่กุญแจมืออัจฉริยะจึงไม่เคยเดินทางไปฟังคำสั่ง ด้วยตนเอง ไม่ว่าคดีใดๆทั้งสิ้นเพราะสามารถไปยื่นประกันตัวทีหลังได้หรือไปรอประกันในวันนัดพร้อมสอบคำให้การคนหนาวน่าจะเป็นคนไม่มีผมมากกว่าเพราะประเด็นในคดีนั้น ไม่ได้มีเรื่องแค่เรื่องหนี้ธกส ที่อัจฉริยะสู้ด้วยการอ้างว่าเป็นข้อเท็จจริงแต่ มีเรื่องกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรซึ่งตรงนี้ให้ดูตัวอย่างคดีน้องหญิงที่อัจฉริยะหมิ่น ว่าเป็นฆาตกรเช่นเดียวกัน ออฟตกเป็นจำเลยในคดีน้องหญิงแต่คดีหมิ่นประมาทที่ ฟ้องอัจฉริยะก็มีมูลทำนองเดียวกันอันหนึ่งแม้การมีหนี้สินของชัยพลจะเป็นข้อเท็จจริง แต่กฎหมายไม่ให้สิทธิ์ใครจะมาสแลนชี้หน้าประกาศเปล่าๆว่าไอ้นี่เป็นหนี้เขาไอ้นี่ เหนียวหนี้ มีคนมาทวงหนี้แบบนี้แหละคดีนี้จึงน่า จะมีมูลอย่างยิ่ง เครดิตป้ายาน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มนุษย์เราลดน้ำหนักโดยการอดข้าว แต่ในทางคดีเจ้าพนักงานของรัฐลดน้ำหนักพยานด้วยการเพิ่มข้อหา ยกตัวอย่าง คดีดังบ้านกกอกคดีนี้ เดิมมีนายชัยพลเป็นจำเลยเพียงคนเดียว แต่ก่อนการส่งฟ้องเพียงไม่กี่วัน กลับมีหมายเรียกสมพรหลาโพ คู่ชีวิตของชัยพล ไปรับทราบข้อกล่าวหา สมรู้ร่วมคิด ร่วมกันกระทำต่อศพ ซึ่งมีหลายเสียง พยายามบอกว่าสมพรหลาโพตกเป็นจำเลยที่สองเพราะถูกคำให้การของพี่น้องคนในครอบครัวชี้เป้า ซึ่งอันที่จริงเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน รู้เท่าไม่ถึงการ และไม่มีความเข้าใจในการดำเนินคดีของเจ้าพนักงานอย่างลึกซึ้ง อย่างที่เคยมีแถลงการณ์ของทางตำรวจที่เชื่อว่าคนร้ายในคดีนี้ น่าจะมีมากกว่าหนึ่ง ที่เป็นเช่นนั้นเพราะการมีทีมร่วมกระทำนั้นทำให้ทุกอย่างครอบคลุมครบองค์ประกอบ โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาก่อเหตุ เนื่องจากไทม์ไลน์ของชัยพลเป็นที่เป็นช่องโหว่จริงๆนั้นอยู่ในช่วงปลายที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเหตุเกิดขึ้นแล้ว เวลาที่คาบเกี่ยวระหว่างการเกิดเหตุกับไทม์ไลน์ชัยพลที่น่าสนใจคือช่วง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งเวลาดังกล่าวชัยพลมีพยานหลายคนจนถึง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีพยานคนเดียวก็คือสมพรเมียรัก ถ้าสมพรรู้เห็นกับชัยพลแล้วก็การยืนยันที่อยู่ให้ชัยพลจะกลายเป็นการช่วยกันปกปิดทันทีดังนั้น ถ้าจะให้ง่ายในการรวบชัยพลก็ต้องรวบสมพรด้วย สมกับที่เป็นคู่ชีวิตกันอย่างแท้จริง จะทุกข์หรือสุขก็ต้องไปด้วยกัน การจะจับสมพรไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมีเส้นผม เส้นขนเป็นวัตถุพยานที่จะชี้ว่าสมพรอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ยังขาดความกลมกลืนในการสร้างความเชื่อและมีเหตุเพียงพอที่จะออกหมายดังนั้น การสอบเพิ่มจะช่วยหาตัวเชื่อมได้ จุดที่สนใจคือ พฤติกรรมที่เชื่อว่าทำหรือไม่ทำ เพราะรู้แก่ใจว่าตนกระทำผิด น้ำสาบานเป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งคำถามกับทุกคนในครอบครัวทำนองเดียวกัน ว่าวันที่ไปสาบานทุกคนดื่มน้ำสาบานหรือไม่ คำตอบคือไม่ มีสองคนไม่ได้ดื่มคือชัยพลและสมพรซึ่งเป็นข้อเท็จจริง และไม่ว่าคนทั้งสองจะไม่ดื่มน้ำสาบานเพราะเหตุใดก็ตาม ที่ในทางพฤติกรรมถูกมองว่าการไม่ดื่มของชัยพลเป็นการกระทำผิดตามสาบาน แต่สำหรับสมพรล่ะ สมพรไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าทำผิดทำไมไม่ดื่มดังนั้น เหตุผลเดียวที่สมพรไม่ดื่มก็คือร่วมกระทำผิด นั่นแหละที่มาของหมายเรียกไม่ดื่มน้ำสาบาน